น้องเอาบอกอ่ะอ่านพร้อมกัน เจ้าช่าง
早上，
เจ้าช่าง
早上，
ตอนเช้า
早上，
จงอู
中午，
จงอู
中午，
ตอนเที่ยงอ่ะ
中间，
พี่พี่เงียบหน่อยค่ะ เสี่ยอู
间午，
เสี่ยอู
间午，
ตอนเย็น
中间，
หวานช่าง
晚上，
หวานช่าง
晚上。
หว่างช่างตอนอะไรตอนกลางคืน อ่ะไหนอันนี้คือรูปตอนอะไร ตอนเช้าไหนน้องโยค่ะตอนเช้า นี่นี่ขีดขีดอย่างนี้ขีดดีๆขีดไหนมา ขีดดีๆค่ะ อ่ะมาอ่ะแล้วก็ขีดอย่างนี้อ่ะลบหน่อยสิเอามือออก นี่อ่ะตอนเช้าแล้วต่อมาจงอูตอนอะไร ตอนเที่ยงนี่ตอนเที่ยงตอนตอนอันนี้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  อ่าอันนี้ตอนเที่ยงต่อมา อันนี้เสี่ยอูตอนบ่ายต่อมาอันนี้ มากูอันนี้นี่นี่ปึ๊บอันนี้ตอนกลางคืนเก่งมากเลยตบมือให้ตัวเองสิตบมือให้ตัวเองเย้